นี่คือมันตั้งปุ่งปุ่ง
อะไร
อ๋ออันนี้ปุ้ง
อะไรกิน
เขียดปุ้งปลาลาย
ไม่ได้กินนะผมผม
มีเม็ดกลุ่มร้อยเบ็ด
เฮ้
เนี่ยเราตายแล้วมาเนี่ย
โน มาดิ
เอามาไปกั้งก่อนเนี่ยมันกาบเนื้ออยู่
เพ่งก็เพ่งก็ร้อง
กาบตั้งแรก
ไม่เอ็มนี่ไม่เอ็มนี่
ไม่แก้ไปดิ
<laughs> ไม่ ลอกแล้ว
เคเราไปเอาดันเชียงเราเอาดันเชียงมาวันนี้ทั้งอันไปที่บ้านไปเอาไป
เอาไป
ดันเชียงในกวนไปเอาไป
ง่ายมาแจ๊กก็ดี
แค่วิทย์ อันกวนเล่นตัวเดียว
กว้านมาตั้งวันนี้ได้ไหม
แบ่งฟรีแบ่งฟรี
ฮ่าอ่ะ
ง่ายเลยเหรอถ่ายผม
ลาวอ้าว
มากก้อย
เราพอยิงกันซึกนกทำไมไปมันยังไม่มีเรื่องไอ้
อ๋อ
ลองลอง
ดักไว้ก่อนดิ เดี๋ยวมันลากไอ้นี่กาบเนื้ออยู่นู่นลากไปนู่นเลย
ให้ไปตะกันนะจ้า มาได้ตรงนี้มาได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ป้ามันเนี่ย
โอ้ยไปเนี่ยเนี่ย
เก่งนี่ก็เป็นเนี่ย
หมูต้มไม่เลยตัว
ผมรู้
โอ้ หมูปลาเต้าลาว
ไม่ไม่
ได้ได้ ไปต่อตาก่อน
ไม่ไปได้เหรอ อ่าไม่ได้กินนะ ลงน้ำไม่ได้เอา ไปไปชนอะไรอันนี้บ้าง
แม่อยู่ในไม้เดี๋ยวไปอยู่ในบ่อนหมด
ปลามั่ง
เรา
มันได้ขาบไปแต่เดียว
ปลาก็เล่มนี่เหมือนแล้วเดี๋ยวปลามึงเหรอ พวกก็ก็ก็นู่
เจ๊นั่นนี่
ด้านเที่ยงมันมันเจียไม่ได้ที่มันไม่ใช่ด้านเที่ยงที่ว่าไม้เอง
ไม่น่ะเชียงนั่นกันแต่ว่าเราได้ยินดันเชียงมันเป็นเป็นมันหายว่านะ ไม่แต่เด็ดดันเชียงนู้นเขาเอาไว้นี่แต่เดียว
อืม
ไม่เจ๊ดิเจ๊ทำไมเพื่อนเจ๊
อืม
ไม่ได้ปูรู้เดี๋ยวเวลาโอเคมันมันมันทำยาก
ต้องทำใจเดี๋ยวนี้นี่ได้แล้ว
ไม่ถ้าเราไปนูที่เราจะคนนู้นจะป่าเองกันนะ
กะปีมีแต่ให้แล้วทำจำเป็นแล้ว
เออ
ไม่ตัวจะเมื่อเราว่าปันไปที่หุ่นเลย ที่คุณใกล้ๆตัวไปป้ากันนั่น
อ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ไปตามลาวเนี่ย
ปีมีแต่ให้แล้วจำเป็นเนี่ยเด้อ
ไปลาววิทย์จอบอยู่ลาว
ส่วนใหญ่เลี้ยงไปบนนี่แล้วนะ
ไม่ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมว่ากัน
ได้ไหม
วีอยู่วีอยู่วีอยู่
วีอยู่
เอาเอาแต่ใจไปบนนี่นั่นจะคือคน
เล่นไม่เล่นเยียบเลย
ได้ไหม
นี่มั่งไม่ได้ปลือนี่หรอ
จบไปแล้ว
กูไม่ปลือเลยโรงพยาบาลนี่หกโลรู้
เอาว่าไปแกไหนกิ๊กกันนะ
อืม
เดี๋ยวมาเราปี ปีเหนื่อยผมไม่ เอาเพื่อนเหนื่อย ซึ่งปีลำจ้า
เนี่ยช่วยอย่างนั้น
โอ้โหหมดแล้วไม่ไม่รู้แกกันนี่
วัวกลมไม่กินวัว
อืมอันนี้เจ้าจอไปเลย
เอาถือ ถือถือไปถือไปถือไป ขี่ แม่เอ้ยไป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 
เว้ยไปล้าง
ไปไป
หอนลงตัวก็ไป
เฉียด
กูก็แจ้งแล้วเดี๋ยวมันกลาง
ล้างไหมเดี๋ยว
เออเพื่อน
อยู่เลยอ่ะ
ตัวก็ไปล้างกับเด็ดเจ็ดจ้ะ
นาพ้น
พ่นกูไปเลยพ่นนั้นกูไปไอ้พ่นเดี๋ยว
อ่านั่นกูว่าตัวบอกตัวข้ามมา
เอามึงมึงถือดิเจ๊กกับนั้นเดี๋ยวกูรังไม่ได้กูรังกูจะเละเละดิ
กูไม่ได้เที่ยงเลยเที่ยงหัวหมดเดี๋ยวเลย
ให้ได้ถือแล้วมึงได้มึงถือแต่มึงเดี๋ยวเจ้าข้างอยู่ดิ
มันไม่ช่วยลาวเลย
ไอ้แก
พ่อ
เหนือไม่ช่วยลาวเลยมันได้
นี่เรามากับบุญลุยอย่างนั้นนี่เราตาปลาแคบเชือปักเดียว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลาดังเที่ยงเนี้ยตากูจะได้
เดือดเจียงมาเดี๋ยวนี้
ตั้มปลาว่าไอ้ตันแดดนี่เจอปลาก็ร่องลูกลึง
แป๊บเดียวเอง
เปรียบเปรียบเปรียบ
เมย์แต่ก็มันป่าดงมาก็ตะกนกับป้านเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหนือช่วยเดี๋ยวนะ
มันเร็วคนเจียดกัน
เออคุณ คุณเจ๋อช่วยเหรอคุณเจ๋อทำฝีมือนะ
เนาะ คนเจียดจังว่ากัน เขาเดียวผมเจียดได้ดีไม่ช่วย
ไอ้ไอ้นู่นไปไหนไปไหน ปอดปอดกับไอ้หัวใจมัน
นู่นู่นเนี่ยกูเป็นมานู่นตั้งกันไป อ่า
แต่ว่ามันกี่บาทนี่
เดี๋ยวว่าเจ๊ยังได้ไหมเดี๋ยว กูก็กูไม่เชื่อที่ว่าเจ๊ได้ดิ
อ่านี่ไม่จ่าย
กูไม่ดี
ตึงเราเราว่ามันกี่บาทว่า
นัวว่ะ
เนี่ย ว่ากี่บาทว่า
รู้
ได้มาที่ที่ลูก
แล้วตั้งแต่จังเดี๋ยวนี้แต่ตั้งแต่ว่าหัวกายจะล้างนี่
แน่เนื้อก้อนนะ
ไปลอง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 เช็คเช็คอันนี้เลยก็แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเลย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 
ไอ้มาริโอ
บอส
ตาจนลงตาจน
บอส
ไม่คุณเปลก็ไม่ได้
อ๋อ
มาริโอ น้องนายเรียกไปนะเรียก
เจ็ดเจ็ด เจ็ด
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีที่ไปเลย
เขาไปบ้างไงไปไหนต้องตัว
โอ้ยตีหนูก็เอาไปแม่ไม่โกง โกงมาบ้านเราถึงเวลาว่าจะมาขี้หน้าบ้านถึงเวลานั้นที่หน้าบ้าน
อ๋อมันตีมันป่าย่ามกี่บาย
เออ กองเนี่ยดิโอ้ยตั้งเลย
เดี๋ยวดีไม่เกี่ยว
มันจะได้อันเทวุ้นเทอันเลย
มันเบี้ยกับเท้าเลย
มาพี่กู
จะดูไปเลย ไปไปปากกราวรถบันรถป่าได้รถป่าดีแล้ว
ไปไหนอ่ะหลังรองรับเดี๋ยวโมงก็ถึงอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปหลังก็ไปหายดิ กูกลับแล้วเลยไปกัน
ว่าเดี๋ยวนะเอาอย่าง
เฮ้ย ไป
เต็มเลือดเต็มตัวแล้วตอนนี้
กินมาไม้นู่เดี๋ยวมึงก็ตีอุ้ยนะ
เนี่ยจ้ะ
อืมจบกาไม้นู่ก็เลย
อันมึงเย็นนะก็ได้ปลาหน่อยแต่ก็ดูบ่ต้อง
ก็ได้ลบมาแล้ว
คุณเดี๋ยวจะอะไรเนี่ยไป
ตีตีนอนลงหัวเลยตรงนี้
เชื่อก็ได้ตรงแคบไปได้อ่ะ
ยังไงเจ๊กูจะได้แล้วเลย
ตีไปดำมันนอน
มึงจะกันนะ มึงมึงนะกูบ้างมึงกูกู
ว่า รู้ว่าตั้มแล้วไม่เตรียมไม่พร้อมเหรอ
นั่นไงเจ๊กูจะได้แล้วนะมามาเที่ยงกูนี่
ซื้อกันนี่แบบนี้
มาช่วยนี่
เออซื้อแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ เฮ้ยวันนี้
มาเรามีรอบคนนี้ได้
เออแล้วไอ้ใจรอนี่ได้ของแก ตัวแรกเห็นไหมหรอแค่ปืนเย็นเย็นน้องตา
ปั๊ม ปั๊มมีเจ็ดมือ
ไม่เล่มั่งลงลงนักก็เล่ก่อนเดือดจ้า
เราไม่รู้ กูไม่ได้เบลอบ่ดิ
หายใจไม่ออก มาต่อเยอะแล้ว
มานั่งกับไม้มั่งดีกว่า แต่โคตร
ทำทำเราบงเลย
ยาแต่บอกตั้มก็ไม่รวมนึงเวียดหน้าเบื่อ
เบอร์ไม่เตรียมมาเบอร์โลแล้วตั้มแล้วเบอร์ไม่เตรียม
นี่ป่านนี้เมียบนปักรู้เวลาเรา
โอ้ยอะไรอย่าง
มา
ไม่กินข้าวเช้าที่เมียบนปักรู้เวลามัน
นี่เองนะเอา
แน่ว่ากินไก่เป็ดอยู่ในบ้านเดียว
อยู่ตรงน้อยมากเดียว มาเอียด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 เดี๋ยวอินปัดหรอมันจะกลับเป็นนู่น
นี่บนต้อง
ต้องเจียดไอ้เอียดทั้งอดเลย
กับ
ประมาณนั้นเลย
กับผม
เจียดได้ชิ้นนี้ทำที่หุ่นมันนู่น
มันเห็นหน้า
เดี๋ยวเราคิด
เราไปเจียดติวลาวมั่วตีกิน
โอ้
ลินโลตามเป็น
ไม่ คือปีมีแถวเดียวก็ไม่ดีนะ
ไปถึงเราได้ได้ไงตุ้งไงแต่
ผมกว้างเปล่งเอาไหมปีมีแถวไอ้กว้างไม้กูไอ้กว้างเดียว
จะลงไปกว้างอะดีเปล่าเราไม่จำ
อืมเก้าอี้มาเร็วนึง
เอา
ไม่เว้ย
อืม
มานั่งเก้าอี้แบบนั้นดีเจียเอาเออยืนไง
อ๋อ มีเยอะวันนะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าได้กับคนแก่ทุกคนเนี่ย
เวลามันเจียดปัญญามันเจียดมามือกูเป็น <laughs> บ้าหายไง
ได้เบียนะ ได้กับคนแก่ทุกคนใจ
นัวกลางมาแล้วนะ เอาตั้งทีนี้
ไม่เจียดมามือมันเพิ่นเจียดมามือกูเป็น
ไม่โต้เลย
เล่เล่ไปนิ้วไปเดี๋ยว ข้อหนึ่งแล้วอีได้เบียร์นู่นไปลอยอ่ะลุงหน่อย
ได้
เบียร์ปีการนะจ้านิ้วไปแต่ข้อ